ฉีดฟิลเลอร์ปากยังไงให้ดูเลิศ ฟิลเลอร์ปากตอนนี้ค่ะ เป็นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่ว่าเวลาฉีดไปแล้วเนี่ยจะเหมาะกับใครบ้าง ใครที่เติมแล้วจะสวยบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างแรกนะคะ จะเหมาะกับคนที่มีริมฝีปากบางค่ะ อยากจะเพิ่ม volume ของปากเนี่ยให้ดูอวบอิ่มมากขึ้น หรือเหมาะกับคนที่มีริมฝีปากที่ไม่เท่ากัน หรือว่าไม่สมมาตรกันค่ะ เราสามารถที่จะใช้ฟิลเลอร์เนี่ยมาปรับให้ดูสมมาตรกัน และดูเท่ากันมากขึ้นได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ จะเหมาะกับคนที่อยากจะเปลี่ยนรูปทรงปากค่ะ ยกตัวอย่างเลยก็คือตอนนี้เนี่ยเทรนด์ปากกระจับฮิตมากๆใช่ไหม แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะมีปากที่ดูกระจับมีติ่งนิดนึงเนี่ยต้องดูรูปปากเดิมของเราด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่าเนื้อปากเดิมของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปทรงปากไปในแบบที่เราต้องการได้ แต่อย่างที่หมอบอกเนาะอ้างอิงจากรูปปากเดิมของเราด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะ เรามีสิทธิ์ค่ะที่จะเลือกรูปปากที่เราต้องการค่ะ เพียงแค่เตรียม reference มาให้หมอนะคะ หมอก็จะดูว่ารูปปากที่เราอยากได้แบบนี้เนี่ย พอไปฉีดกับปากของเราแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง จะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่มีไอเดียเลยค่ะว่าอยากจะให้ปากเป็นยังไง ให้หมอดูก่อนได้ค่ะ แล้วหมอก็จะแนะนำว่ารูปปากที่เหมาะสมกับใบหน้าของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อย่างที่สี่นะคะ อย่างสุดท้ายเลยค่ะ ข้อนี้เนี่ยค่อนข้างแทงใจใครหลายๆคนเลยค่ะ เนื่องจากการฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยค่อนข้างที่จะบวมง่ายนะคะ บอกไว้ก่อนเลย ต้องเผื่อเวลานะคะ ไม่ใช่ฉีดแล้วจะสวยเลยนะ ขอสักประมาณ สามถึงเจ็ด วันค่ะ เวลามันบวมเนี่ยมันก็จะบวมในระยะเวลาประมาณนี้แหละ แนะนำให้เราเนี่ยประคบเย็นเยอะๆหลังจากฉีดนะคะ ก็จะช่วยลดบวมได้นะ แต่เข้าที่สวยสุดๆเลยเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากจะมีปากอวบอิ่มแบบสายฝอหรือว่าน่ารักแบบสาวเกาหลีเนี่ย สามารถส่งรูปปากมาให้หมอประเมินก่อนได้ทาง inbox นะคะ